ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอลครับ มื้อนี้มา วัด หนองแดงตำบลหนองกุง อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้ เป็น มื้อวันที่5วันเสาร์ที่5ตุลาคมครับ พิธีพุทธาพิเศษ เหรียญหลวงปู่ขำ เกสาโลครับวัดบ้านหนองแดงมหาสารคามครับพี่น้องอยากได้สนใจด้วยครับเด้อ รุ่นนี้เป็นรุ่นพลิกดวง นี่ครับ จึงมีพระเกจิดังๆนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท มาสวดในมือนี้นะครับแล้วก็หลวงปู่ไพฑูรย์ประภาโสจังหวัดร้อยเอ็ด พระครูบดิกาปฐม กันตะวิโล กาฬสินธุ์ครับเนาะ แล้วพระครูสังฆรักษ์ หรือเด่นดวง ติสุสโลละเอ็ด นี่ก็หลวงพ่อสุริยัน วัดวังน้ำเย็นมหาสารคาม นี่ก็ หลวงพ่อต่อมนะครับเนาะหลวงพ่อต่อมจังหวัดละเอ็ดครับวัดท่าสะแบง พระอาจารย์แค่ครับจากสุรินทร์ นี่ครับเกจิ ดังๆครับ มื้อนี้ก็มือแข็งนะครับมือดีดวงดีพลิกดวงรุ่นพลิกดวง เราจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายในซึ่งตอนนี้เพิ่นกำลัง สวดพิธีนะครับเนาะ นี่ครับนี่ เหรียญหลวงปู่ขำนะครับเด้อรุ่นพลิกดวงครับพี่น้องอยากได้สนใจ ก็มาได้นะครับวัด บ้านหนองแดง ตำบลหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ และได้กะเพิ่นก็สิไปสร้างศาลาการประเรียนสร้าง ศาสนาใน วัดนี่แล้วนะครับเนาะ ได้ พระเกจิดังๆทั่วภาคอีสานเลยครับพี่น้อง
วิปติปฏิภาณมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิยา ภะโว
เปิดจองเหรียญครับ
ปัสสะสติ ยักขานันจะอธิ สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะ โต อะระ โต ธัมม จันโต ระ สา โร สังฆตา ระคโน เส โท อัมเห รัก ขันโต ปา ยะ โต เนสังสยังโส โต โน ภะคะวานะรังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมติ เตนะสัจวัจเจ นะโส ติเต โห ตุสัพพทาพุทโธ วิยพุทธรู ปัง ปันโน ปันโน โส โต โน ภะคะวะเอก มะอุปปารมิสัพพะภะคะวาวิริยปารมิสัมปันโนเนสังสยังโสโต โนภะคะวะวิริยอุปปารมิสัม ปันโน ภะคะวะกันติอุปปารมิสัมปันโนเนสังสยังโส โตโนภะคะวะกันติปรมัตถปารมิสัมปันโนเนสังสยังโสโตโนภะ วิยตังตตะไวติปิโสภะคะวะยามาราชโนภาเวสุวรรณโนมรณะ
สุขังอร
หังสุขโตนะโมพุทธายะยาสน กตาพุทธเทตวะมานังสวานังจตุสัจจสปังกสะเย ติเวสุนาราสภาตานังกระพโยพุทธานาทเวสตินายกาสเพปฏิเลติตาไมหังมาตะเกเตมุนิสราเส ปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังเนยกาตสัตตุโน จากาตยาโรจระสปีโกจระเสวปุริยเตโชปรินามาตาสัพพมังคารวตุโนเสกิตวมนุเสเตเวมุจกิตวาสเทวเกสังสาริปัจจันตสันนิพุทธัสสะมเหสิโนมหันเตชานุภาเวนะสัพพมังคารวตุโนจตุราสิติสาสตมกันตสเตจะสานวังกาสานาสานตินวโรกุตระตสายปะสัพพะปะปะวะเหนะสัพพะมังคารวตุโนมหันโตริยสังกัสสะปุญญเกตสตาติโนปหินาสัพพะปัสสะสีราติขันธธาริโยมหาเตชานุภาเวนะสัพพมังคารวตุโนปาตาเลภูตรากาเส เทวยคาปิสาจกา วิชาธราชคันธภา นาคกุมพันธรักษา สัพเพสมานุภาเวนะ สัพพมังคารวัตตุโน เอตเตสานุภาเวนะ สัทธาโส ทิงกะโรนตุโน บัดนี้ได้เวลา อันเป็นอุดมมงคลเลิกเวลา 14:25 นาทีโดยประมาณ ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระครูโสพลสราธิการหลวงปู่ขำเกสาโร ได้เมตตาเป็นองค์ประธานดับเทียนชัยดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัย ดับเคราะห์เสนียดจันไร หายไปทันทีอาโยมตั้งใจดีเด้อสิ่งไม่ดีไม่งามที่มีอยู่ในตัวเราทุกโศกโรคภัยเคราะห์กรรมเสนียดจันไรให้พินาศหายไปด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพปริตตานุภาพเทวตานุภาพตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดนาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวะเอเตนะสัจวะเตนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรนังอัญ
ยัง
ธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเตนะโหตุเตชยมังคลัง
นาทิเม
เมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจ
จวะ
เจนะโหตุเตชยมัง กรังยังกินชีวิตตังอิตวามุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตานาโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ ขีนังปุราณังนวันนาติสัมภวังวิลัตตกิตตังยติเกภวัสมิงเตขีนพิชาอวิรุณิชันตานิพพันติเทวายถายามปฏิโพอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสัพพโรกวินิโมโตสัพพสันตาปวจิโตสัพพเวรมติกันโต ยะถา ทิโป จะ นิพพุ โต ชยันโตโพธิยามุเนสกยานัง
นันทิวัฒโน
เอวันตุวังวิชโยโหหิตยาสุชยมังคะเรอปรา
จิตปัน
ลังเกสีเสปตวิโปกะเลนะพิเสเกสาปพุทธังอาคาปโตปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุปะตังสุติตังสุขโนสุโมโตจตุเยตังพระมัจจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปฏิทิเตปทากินาปทากินานิกานรปันตเท ปะเทเนสเพพุทธาปรปตาปเตกานันยยังบาลังอรหันตานันจะเตเตนะลักขังปันตามิสาปะโตสเพพุทธาปรปันตาปเตกานันยยังบาลังอรหันตานันจะเตเตนะลักขังปันตามิสาปะโสสเพพุทธาปรปันตาปเตกานันจะยังบาลังอรหันตานันจะเตเตนะลังขังปันตามิสาปะโส นาคตายกะพุทธานังปะปะกา
นิวรณาปริตาสานุภาเวนันตวะ
ไม่ต้องลุกไม่ต้องเข้ามาในพิธี นั่งอยู่ประจำที่ ไม่ต้องเข้ามา ครับเดี๋ยวอยู่ในความสงบก่อน แล้วเฝ้าดึงสายสิญจน์
ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จรอสักครู่
จะเฝ้า ว่าท่านได้สวดยัดเขาอยู่ ว่าท่านขังอยู่ล่ะ เอารถอย่างอยากได้เหรอโอ๊ยกันน้อยเถอะน่ะ เอาผู้ใดเอาสายสิญจน์ก็ได้เหรียญ เอาสายสิญจน์ก็ให้เหรียญด้วยล่ะ เอานั่งอยู่ประจำที่เดี๋ยว โอ้ขังบักเกียดเสีย ครับ
พิธียังไม่เสร็จนะครับรอสักครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่งนะครับ ยังไม่ได้สวดยัดเด้อ <laughs> ครับผม ครับรอสักครู่หนึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆครับ
ประชาชน ในโอกาสนี้ ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ทั้งที่ได้เอ่ย และที่ได้เอ่ยนาม ในการนี้ก็ขอ รู้เป็นสีเลย เดี๋ยวภาษาที่เรา
สิมาลงซื้อ สิมาลงซื้อ รับเหรียญ โตลงซื้อรับเหรียญ รุ่นพลิกดวง รุ่นพลิกดวง
สาธุ
นะครับ จอง วัตถุมงคลพลิกดวง
ปีไป
รุ่นพลิกดวงของหลวงปู่ขำนะครับเนาะ
ร่วม
มันมี
สร้างอุโบสถนะครับ
หลายราคาเนาะ ไล่ลงมานี่ครับ
ให้กับหลวงปู่
ไล่มาไล่มา
ขำเกสาโร
นี่ผมก็สิจองไว้ เหรียญหนึ่งหลังจากเฮ็ดพิธีแล้วเพิ่นก็สิเอามาแจกอยู่นี่เลย
นะครับขออภัย
เริ่มต้นอยู่ที่259
เชิญครับ
นะครับเนาะนี่เริ่มต้นนะครับเด้อ มันนี่รุ่นที่13นี่เนื้อทองแดง
โอ้ โม่ได้แล้ว
รุ่นพิเศษนี่ บานี้
น้องไปท่านอยู่น้องจะบอกให้
เนื้อปอกลูกปืน
มา
ลงยา
ถือสายสีลงมา
ฝังเพชรเต็มเหรียญ 1,000 นี่ค่านี่ราคาสั่งนี่ราคา
เอา
ครับ ผมสิ
เอารายการที่เท่าไหร่จ้า
ลงซื้อ ครับผมจองรายการที่13
เอาต้องเปลี่ยนค่ะ
ครับเด้อ
เอากี่เหรียญคะ
259 1เหรียญครับเอา1เหรียญ เอา1เหรียญครับพี่น้อง อยากได้เหรียญหลวงปู่ขำด้วยครับเด้อรุ่นพลิกดวงครับมื้อนี้เฮ็ดพิธี
เอา
แล้วจากพิธีนี้แล้วเฮาสามารถบูชาได้อยู่ไสครับ
ครับผม
นี่เลยค่ะ
มาบูชาอยู่วัดเลย วัดบ้านหนองแดง
ผู้ใดมีปัจจัยออกมา
ตำบลหนองกุง
มีถึงพรุ่งนี้ค่ะ
ครับผม
อำเภอนาเชือกจังหวัดสารคาม
ด้วยศรัทธาด้วยบารมีนะครับ
ครับ เดี๋ยวผมลงซื้อได้พี่น้องเด้อ
ด้วยศรัทธาด้วยบารมี
เอาเบอร์โทรค่ะชื่อเบอร์โทร
นะครับ
ลงซื้อ
ครับผม
ซื้อนี่เนาะ
จ้า
เบอร์โทรใส่ครับไป ใส่หนีเนาะ รุ่นพลิกดวงครับ ได้ไปเพิ่นว่ารวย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  ครับตอนนี้เหรียญมาแล้วครับหลังจากเฮ็ดพิธีพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วเหรียญ ก็จะรอแจกครับนี่ผู้ใดลงทะเบียนครับไปก่อนครับนี่ ลงทะเบียนรับ ครับนี่ ช่วงนี้อยู่ในขั้นตอนการลงการรับ ถ้าบ่ได้ลงทะเบียนก็ซื้อบูชาเอาครับ พี่น้องครับที่เบิ่งอยู่ก็ สามารถมาบูชาเหรียญ หลวงปู่ขำได้นะครับที่วัดบ้านหนองแดงนะครับเนาะ มาได้ซุมื้อเด้อครับเด้อเพราะว่าเหรียญเป็นออกมาหลายเนื้อครับหลายเนื้อครับ มีหลายราคาครับบูชาหลายราคา ครับสาธุครับพี่น้องได้รับก้อนหมูครับถือลอตเตอรี่ก้อนหมูสาธุหลวงปู่ให้ลูกลำลำรวยเด้อนี่ครับ รับก้อนหมู ถือลอตเตอรี่ก้อนหมูเลยครับ ครับช่วงนี้ก็ ผู้ที่ลงทะเบียนไว้นะครับเนาะ ที่ได้ใบสีฟ้าลงทะเบียนไว้ก็สิรอรับเข้าแถวรอรับเหรียญครับเพราะเหรียญออกมาแล้วนะครับเนาะ ตอนตัวผมนี่ได้ก้อนหมูนะครับเนาะ รุ่นพลิกดวงนะครับเด้อ พี่น้องที่บ่ได้ มือนี้บ่ได้มามือนี้ ก็สามารถมาบูชาได้ ทุกมื้อแล้วครับ จนกว่าสิหมดผลนะพี่น้องเนาะเพราะประเทศมาหลาย เนื้อหลายเนื้อครับหลายเนื้อมีอยู่13เนื้อครับ13เนื้อแต่ละเนื้อก็ราคาต่างกัน นะครับบ้านป่าแดงครับ เอาพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ นันทั่วสวัสดีครับ